ก็มาตามสเต็ปนะคะ เป็นอย่างที่แอดได้เล่าให้ฟังไปว่าต่อจากนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องราวของข่าวต่างประเทศแล้วนะคะ ที่ตีข่าวรัวๆ หลังจากที่น้องนะออกจากพระราชวัง <laughs> พระราชวังบูการีนะคะ แล้วก็เดินทางกลับเก่านั่นเอง วันนี้ค่ะมาดูข่าวของสื่อนอกกันบ้างนะคะ เขาก็เอาภาพที่คุณเบรียนกาโชปลามาลงค่ะ แล้วก็บอกว่าแหมสาวๆออกไป hang out กันแล้วนะจ๊ะ ก็อันนี้เป็นภาพที่เอ่อทางนักแสดงสาวนะคะ โพสต์ลงค่ะ คุณโชปราในวัย สามสิบเก้า ปี โพสต์บน ไอ จี ของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าแหมแล้วก็เนี่ยแหละพวกเราก็เป็นสาวๆนะ แล้วก็อยากจะสนุกกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพนี้คนคลิกไลค์เยอะมากนะทุกคน หลายล้านคนเลยทีเดียวนะคะ ตอนลงปุ๊บเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เนี่ยค่ะ แฟนๆเข้ามาแสดงความเห็นกันค่ะ ซึ่งน่ารักมากนะจ๊ะ บอกว่าสามราชินีได้เจอกันแล้ว ตัวข่าวเขาก็เลือกตรงนี้นะคะ มานำเสนอเลย เพราะว่าน่าจะโดนใจค่ะ เขาก็บอกว่ารูปนี้เนี่ยเราได้เห็นนะคะ ราชินีแห่งบอลิวูด ราชินีแห่งเจโนเวียนะคะ แล้วก็ราชินีนะคะ แล้วก็ราชินีจอมสังหารของวงการ เคป๊อปนั่นเองนะคะ ก็คือหมายถึงค่ะเรียงลำดับเลย บอลิวูดก็แน่นอนโชปรานะคะอ่าแล้วก็แอนแฮทเวย์ค่ะ เป็นราชินีแห่งเจโนเวียนะคะ อย่างงงไป ซึ่งใครถ้าดูแบบ Princess Diary ก็จะรู้ว่าเจโนเวียเนี่ยเป็นอาณาจักรในยุโรปนะคะ ที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เอ่อแอนเนี่ยเล่นเป็นเจ้าหญิงแห่งเจโนเวียนั่นเองนะจ๊ะ ก็แน่นอนค่ะว่าเขาหมายถึงคนสุดท้ายนะคะ ก็น้องเล็กสุดของเรานั่นเอง ก็เรียกว่ารู้จักลิซ่าดีเลยทีเดียวนะคะ ใช้ว่าเป็นมือสังหารแบบนี้ เพราะว่าขึ้นเวทีไหนฟาดเวทีนั้นค่ะ ไม่รักไม่หลงนี่ไม่ได้เลย เหมือนต้องมนเลยนะคะ เวลาน้องเต้นค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเนี่ยมาเล่าข่าวแบบนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการค่ะเล่าถึงสามควีนที่ได้มาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ ซึ่งภาพนี้ออกไปนี่ลิซ่าก็น่ารักสดใสนะ เป็นน้องน้อยของแม่ๆนะคะ ดูแลดั่งไข่ในหินจริงๆค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาบอกนะ เขาบอกต่อด้วยนะว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็น global brand นะของบูการีนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือร่วมงานในกรุงปารีสค่ะ แล้วก็ลิซ่าเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็แอนแฮทเวย์เนี่ยวัย สามสิบเก้า ปีนะคะ ออกมาลองมาดู โอ้แม่แอนกับแม่โชป้าคืออายุเท่ากัน แล้วก็มีน้องเล็กของเรานะคะ อายุน้อยที่สุดแล้วนะจ๊ะ ก็ทุกคนค่ะก็น่ารักมากร่วมกันแชร์ภาพนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะ เป็นอีเวนต์ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ คือเขาก็ลงนะว่าทุกคนก็ต่างแบบว่าเป็นตัวฮอตตัวแม่ เพราะว่าอย่างตอนนี้นะคะแอนแฮทเวย์เนี่ยก็เพิ่งไปร่วมเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์มาใช่ไหม แล้วก็เตรียมฉายรอบปฐมทัศน์ของละครแบบพีเรียดค่ะ เป็น Armageddon Time นะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน คือแม่ไม่เคยเล่นหนังเล็กอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โชปราค่ะ แบบว่าก็น่าจะมี baby นะคะ ก็นอกจากนี้ค่ะ นอกจากจะมีเด็กน้อยมีลูกแล้วเนี่ยก็ยังจะแสดงในละครเรื่อง Secret Daughter ด้วยนะคะ อันนี้เป็นผู้อำนวยการภาพยนตร์ชาวสิงคโปร์ค่ะ ก็ฝีมือดีมากสำหรับโชปรานะคะ เรียกว่าเป็นขวัญใจบอลิวูดอย่างที่บอกไป แล้วก็บอกว่า lalisa ของเรานะจ๊ะ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมนะ ในข่าวเขาบอกว่าเตรียมจ้าเตรียมจะ comeback คืนวงการเพลงในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทั่วโลกก็รอคอยมากเลย แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตจะเป็นไปได้หรือเปล่า เขาก็ถามแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ อืม ทุกคนสรุปเราจะลงเอยได้ดูสาวๆในปีนี้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นความหวังกันไปทั่วโลกจริงๆแหละตอนนี้นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรรอติดตามกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะคะ ว่าสื่อนอกเล่าถึงน้องว่าอะไรจ้ะ